วิธีเคลียร์ซับหมึก ปรินเตอร์ Epson L3110 นะครับ เครื่องนี้ลูกค้าเอาเข้ามาบอกว่าซับหมึกเต็มนะครับเดี๋ยวเราไปดูเปิดดูอาการว่ามันเป็นยังไงนะครับ เครื่อง สำหรับลูกค้าที่ใช้เครื่องเองนะครับ L3110 L3150 นะครับ ถ้าเจออาการนี้นะครับ เปิดเครื่องขึ้นมาปั๊บ นะครับ ขึ้นไฟสี ส้มเลยนะครับ ถ้าอยากสังเกตง่ายๆนะครับ ว่าซับหมึกเต็มหรือไม่เต็มนะครับ มันมีวิธีให้สังเกตนะครับ กรณีซับหมึกเต็มนะครับเราปิดเครื่อง หนึ่งละ เปิดเครื่องปั๊บหัวพิมพ์ไม่วิ่งนะครับ อันนี้ก็คือซับหมึกเต็มนะครับ กรณีซับหมึกเต็มนะครับ วิธีสังเกตนะครับ หัวพิมพ์ไม่วิ่งนะครับสอง หัวอ่านสแกนวิ่งมา แสงติดปกตินะครับ อันนี้ก็คือซับหมึกเต็มไม่เกี่ยวกับอาการอื่นนะครับ ก็ เคลียร์ซับหมึกได้เลยนะครับ อาการนี้ 100%เดี๋ยวเราไปดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ เปิดเครื่องขึ้นมา หัวพิมพ์ไม่วิ่งนะครับ ฟ้อง error นะครับ หัวอ่านวิ่งปกตินะครับผม อันนี้ก็คือเครื่องปกติ แต่ว่าซับหมึกเต็มนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีแก้ไขง่ายๆนะครับ ก็ปิดไว้เหมือนเดิมนะครับ ก็เสียบ สาย USB นะครับ โต๊ะผมจะรกๆสักหน่อยนะครับ อันนี้ก็ทิชชู่ที่ เช็ดหมึกนะครับ <laughs> โต๊ะจะรกๆนิดนึงนะครับ ก็เข้าไปที่นะครับ ที่โปรแกรมของเรานะครับ ถ้าใครไม่มีโปรแกรมก็หาดาวน์โหลดได้ทั่วไปนะครับ โปรแกรมเคลียร์ซับหมึก ของปรินเตอร์นะครับ รุ่นนี้นะครับ ก็หาโหลดเข้า Google โหลดได้ทั่วไปนะครับผม นี่นะครับ แล้วก็ เข้ามาตัวนี้นะครับ ก็อันนี้ผมแยกไฟล์อะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเราแยกไฟล์เราจะเห็นเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ แยกไฟล์แล้วนะครับ ตัวนี้ก็เป็นรุ่นเบอร์ตรงนะครับ เราก็ไม่ต้องเข้าไปเลือกนะครับ ก็เข้าไปที่ตัวนี้เลยนะครับ แล้วก็คลิกเข้าไปนะครับ คำนี้เลยนะครับ เห็นเมาส์ไหมครับ นี่ คำนี้เลย ก็ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ มันก็จะขึ้นมาหน้าตาแบบนี้นะครับ ก็ให้เรา ติ๊ก เช็คก่อนนะครับ ว่าเต็มจริงไหมนะครับ ก็เช็คนะครับ ติ๊กทั้งสองตัวนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ เต็ม 100% นะครับผม เคาน์เตอร์เต็ม 100% ทีนี้เราจะเคลียร์นะครับ เราก็ติ๊กเหมือนเดิมนะครับ เราจะติ๊กตัวบนตัวเดียวก็ได้ครับ นี่นะครับ พอเราจะเคลียร์เรามาคลิกด้านล่างนะครับ ด้านล่างที่เราเช็คไปเมื่อกี้นะครับ เราก็คลิกตัวนี้นะครับ หน้าจอก็จะขึ้นมาแบบนี้ก็กดโอเคนะครับ นี่ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ทีนี้หน้าจอมันจะขึ้นแบบนี้นะครับ เรากดโอเคแล้วมันจะไม่ออกนะครับ ก็ให้เรามาปิดเครื่องนะครับ ปิดเครื่องนะครับ ปิดเครื่องแล้วเปิดใหม่นะครับ นี่ครับ ก็หายแล้วนะครับ เครื่องก็วอร์มปกติแล้วนะครับ หัวพิมพ์ก็วิ่งออกมาปกติแล้วนะครับ นี่นะครับ อาการของซับหมึกเต็มมันจะดูได้ง่ายๆนะครับ โอเคครับผมทีนี้เราก็คลิกที่หน้าจอออกได้เลยนะครับ ผมก็กดโอเคนะครับ ก็กดออกหรือเราจะเช็คอีกทีก็ได้นะครับ กดเช็คว่าเราเคลียร์ไปเมื่อกี้มันเป็นศูนย์ไหมนะครับ นี่ครับ ก็เป็นศูนย์แล้วจริงๆไม่ต้องเช็คหรอกครับ เพราะว่าเราใช้งานได้แล้วก็แปลว่ามันศูนย์แล้วนะครับ เป็นศูนย์แล้วนะครับ โต๊ะนี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับ ว่าประสบการณ์กี่ปีนะครับ ก็คือผ่านมาแล้วประมาณเกือบ 20 ปีนะครับ โต๊ะนี้ใช้งานมานะครับ ไม่เคยเปลี่ยนนะครับ ก็จะรกๆหน่อยนะครับผม โอเคครับผมสำหรับที่ใครที่เจออาการซับหมึกเต็มก็ลองไปทำดูนะครับ